อย่าทำสันดานแบบนี้กับการเทรดทองคำเด็ดขาดถ้าไม่อยากเจ๊งแล้ว เจ๊งเล่าเจ๊งอยู่แล้วก็เจ๊งต่อ เพราะว่าประสบการณ์ที่จะแชร์ในวันนี้ครับผมทำมาแล้วพังมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ นิสัยนั้นก็คืออย่ามั่นหน้าไปท้าตลาด เพราะคิดว่าตัวเองมีความรู้เยอะศึกษามาเยอะหนึ่งนิสัยนั้นก็คือ ดูสิกู sell ไปเนี่ย มันจะขึ้นไปได้ถึงไหนกันเชียว เดี๋ยวมันก็ลงตามที่กูคิดไว้ ดูสิ มันลงมาขนาดนี้นะ มันจะลงไปได้ถึงไหนกันเชียว เดี๋ยวมันก็ขึ้นตามที่กูคิดนั่นแหละ กูเรียนสถิติมา ดักตรงนี้เลย มันมีดาว มันมี supply มันมีแนวต้านอะไรก็ว่าไปครับผม มันไปได้ไม่ไกลกว่านี้หรอกนะครับ ถามว่าถ้าเราคิดแบบนี้นะครับ กราฟมันจะขึ้นตอนไหน มันจะลงตอนไหน มันจะลงก็ต่อเมื่อเรา SL ไปแล้ว หรือไม่ก็พอร์ตแตกไปก่อน มันจะขึ้นก็เมื่อมันมาเกี่ยว stop loss พอร์ตเราแตกแล้วมันค่อยขึ้นไป คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เสมอ คุณผู้ชมเคยเจอไหมครับ ผมก็เจอมาเหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมว่าผม เพราะอะไรนะครับ คนถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงคิดแบบนี้นะครับ พอเราศึกษาไปเยอะครับคุณผู้ชมนะครับ มันมีสาเหตุอยู่ อันที่จริงครับคุณผู้ชม เรามาเทรดเอาเงิน นะครับ แต่สิ่งในหัวเราเนี่ย เราก็คงคิดว่า เฮ้ย มันต้องมีท่าคมๆ มีท่าเทพๆสิวะ อะไรประมาณนี้ครับผม เพราะว่าพอเราศึกษาเยอะเนี่ย มันก็แบบเหมือนอยากได้เยอะแบบ นึกว่ามันจะมีจอกศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับคำถามก็คือเรามาเอาเท่หรือว่าเรามาเอาเงินครับ ถ้าอยากได้เงินเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะแบบอยากได้เงิน อยากเท่ด้วย อยากได้แบบ act อะคุณผู้ชมแบบคุณผู้ชมเข้าใจไหม feel แบบมันจะมีคนชอบมา act ใช่ไหมเวลาเข้าออเดอร์ตามโซเชียลมีเดีย act จัดนะครับ ก็เลยไปหาเคล็ดลับจับปลายไส้ ทีนี้คุณผู้ชมก็จะไปเจอคอร์สเรียนจับปลายไส้ สิ่งที่โค้ชไม่บอกคุณผู้ชมก็คือไส้อะไรครับผมไส้แตกครับคุณผู้ชม สิ่งที่เขาไม่บอก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอไปเรียนครับผม ย่อ buy ตามแนว Fibo ย่อ buy ตาม demand supply คุณผู้ชมก็จะ pending buy ดักไว้ หรือไม่ก็ pending sell ดักไว้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไส้แตกในบางทีครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันจะมีความแบบว่ามีคนมาขิงครับคุณผู้ชม มึงได้แค่นี้เหรอ กากว่ะกูได้ปลายไส้ว่ะคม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 คำถามอีกหนึ่งคำถามก็คือ สรุปคือไอ้ที่มาเทรด forex เนี่ย มาเอาคมหรือมาเอาเงิน คือได้เงินมันไม่จำเป็นต้องคมก็ได้ไหมอ่ะนะครับ ดังนั้นครับผมบทเรียนที่จะแชร์ในวันนี้ก็คือ how to การใช้ชีวิตในตลาด Forex ครับคุณผู้ชมนะครับ step ที่1ครับคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่ผมแบบพังมากับไอ้นี่แหละ ที่ไปท้ามันเนี่ยว่าแบบเรา เรียนสถิติมา มันจะลงได้ถึงไหนกันเชียวเนี่ยเรามีสถิติอยู่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันผันผวนเท่านี้แหละ มันคงไม่เกินสถิติหรอก ปรากฏว่าวันนี้มันเกินครับคุณผู้ชมนะครับ คือจากได้เรียนรู้เรื่องนี้ครับผม เราต้องคิดไว้ก่อนว่าตลาดหุ้นตลาด Forex ตลาดคริปโตอะไรก็ตามครับผม มันจะมี คนที่เก่งกว่าเราและรวยกว่าเราเสมอ มีทั้งความรู้ มีทั้งเงินนะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 เราคิดแบบนี้ไว้ก่อนเลยครับผม อย่างที่2ครับผู้ชม ไม่ต้องเปิดให้เป็นคนตามแทน หรือว่าเป็นเหาฉลามแทน หากไอ้ข้อ2ครับผู้ชม หากมันมีคนเปิดแล้วเนี่ย กราฟมันจะวิ่งไปทางนั้นอีกระยะหนึ่ง ตัวเปิดหมายความว่าตัวเลือกทางครับผู้ชม ให้มันไปอีกทางหนึ่งเนี่ยนะก็คือมันจะเปิด ให้วิ่งไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม แล้วมันก็จะมีอีกคนนึงอ่ะมาบังคับกราฟให้มันไปอีกทิศทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นครับผม อย่ารับมีดให้รอ confirmation ก่อน ตกรถ ดีกว่าพอร์ตแตก หรือว่าเราติดดอยยอมเข้าช้าหน่อยก็ได้ ยอมตกรถในบางครั้งก็ได้ เพื่อที่จะได้ออเดอร์ที่ชัวร์แล้วก็ดีกว่าครับผม ยังไม่ต้องรีบไปรับปลายไส้ เพราะว่าไม่ว่าจะปลายไส้หรือไม่ปลายไส้หากเราชนะเนี่ย เราได้เงินอยู่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะผู้ชมนะครับ ไอ้รอบของ week ที่แล้วใช่ไหมครับ พอกราฟมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมไอ้บน time frame 1ชั่วโมงเนาะนะครับ บางคนอาจจะกาง Fibo อาจจะกางอะไรก็ตามคุณผู้ชม มันก็จะมีแนวอะไรประมาณนี้ครับผมเนี่ยมันก็จะมีแนวประมาณเนี้ย นับแนวแบบแนวต้านณโซนบริเวณนี้ แนวเลเวล50 ของ Fibo เนี่ย บางทีเราก็ไปเรียนตาม YouTube ตามอะไรมาแล้วก็แบบว่า โอเคกางจาก high มา low เด้งขึ้นมาที่แนว 50%แล้วก็จะ sell ลงไปแล้วก็ TP หรือไม่ก็โอเค แนวด้านนี้เนี่ยมันมี supply อยู่ในตรงนี้แถวนี้ อะไรก็ว่าไปคุณผู้ชมนะครับ แนวนี้เป็น 78.6 นะ เด้งกลับขึ้นมา sell เห็นไหมเนี่ย พอมันเด้งขึ้นมาชนเนี่ยมันไม่ถึงมันลงก่อนเนี่ยเรา sell ตรงนี้เลยดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมลืมมองครับผมที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็คือ ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่า pending ดักตรงนั้นตรงนี้ตาม demand ตาม supply ครับคุณผู้ชม สิ่งที่เกิดขึ้นคือกราฟครับคุณผู้ชม มันไม่ได้วิ่งตาม Dow Theory มันไม่ได้วิ่งตาม Elliott Wave มันไม่ได้วิ่งตาม demand supply มันไม่ได้วิ่งตามแนว Fibo มันไม่ได้วิ่งตามเลย มันวิ่งตามคนที่เปิด สมมุติครับคุณผู้ชม ถ้าเราไปเรียน Dow Theory มาใช่ไหม พอเป็นกราฟแบบเนี้ยเขาก็จะวาดอะไรก็ว่าไปพี่ๆเขาจะวาดอะไรก็ว่าไป วาดอะไรก็ว่าไป แล้วก็แบบวาดต่างๆนานาคำถามคือ เราดูอะไร ส่วนใหญ่อะคนจะชอบดูอดีต เนี่ยคืออดีตครับผม ไอ้ที่วาดกันอยู่เนี่ยคืออดีตหมดเลย ถามว่าปัจจุบันมันอยู่ตรงไหน สมมติว่ากราฟอยู่ตรงนี้ครับผู้ชม กราฟอยู่ตรงนี้นะ real time ตอนเนี้ยคำถามคือ ปัจจุบัน อยู่ตรงไหนครับคุณผู้ชมคำตอบคือปัจจุบันไม่ได้อยู่ที่ supply ครับผู้ชม ปัจจุบันไม่ได้อยู่ที่ Dow Theory ปัจจุบันไม่ได้อยู่ที่ Fibo ปัจจุบันอยู่นี่ครับผู้ชม ปัจจุบันอยู่นี่คำถามคือที่ผมบอกว่าเฮ้ยไอตัวเปิดเนี่ยมันอยู่ไหน ตัวเปิดครับผู้ชม ตัวเปิดเนี่ยมันกำลังดันกราฟขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ นั่นหมายความว่า real time ของกราฟ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะไป time frame นะครับ1ชั่วโมง5นาที15นาที5นาทีแบบเนี้ยตัวเปิดอยู่ฝั่งนี้ ตัวเปิดอยู่ฝั่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ฝั่งลง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไหลกลับขึ้นไปแบบเนี้ยให้เราตามตัวเปิด คนที่คอยดันกราฟคือฝั่งขึ้นตอนเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันขึ้นไปแบบเนี้ยคำถามคือปัจจุบันกราฟอยู่ไหน กราฟไม่อยู่ที่ supply พี่ๆไม่อยู่ที่ supply กราฟอยู่นี่ ปัจจุบันอยู่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องไล่ดูไปทีละแท่งทีละแท่งแบบนี้ผมว่าโอเค ตัวเปิดของมันเนี่ยยังคงอยู่ฝั่งนี้นะ แต่ว่าของวันเนี้ยนะครับมีตัวสวนลงมาแล้ว ถ้ามีตัวสวนลงมาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ดูอีกสักแท่งซิเป็นไงมั่ง นะครับ เด้งกลับขึ้นไปแล้ว ตอนเนี้ยตัวเปิดเนี่ยยังไม่เลือกทางพี่ๆมันยังมีคนสู้อยู่นะ ตรงเนี้ยมันยังมีคนสู้อยู่ ตัวเปิดเนี่ยเขาจะ เลือกทางให้ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง ถ้ามันจะกลับลงมาแล้วคุณผู้ชมจะเล่น sell ใช่ไหม รู้แหละว่ามันมี supply มันมีอะไรก็ตามแต่อยู่แนวเนี้ย นะครับ ถ้าเป็นตัวเปิดให้ผมเนี่ยนี่คือตัวเปิดครับผู้ชม เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราไปดูโครงสร้าง time frame เล็กหรือว่าอะไรก็ตามคุณผู้ชมนะครับไอตัวเปิดเนี่ยส่วนใหญ่ครับเขาจะสาดกราฟย้อนกลับไปอีกทางหนึ่งแบบนี้เสมอก็คือแบบจากที่แบบเคยขึ้นไปใช่ไหมเขาจะม้วนลงม้วนลงม้วนลงแบบนี้นะครับผมมันเรียกว่า confirmation ก็คือถ้าจะมันเป็นเทรนขึ้นมาใช่ไหมถ้าจะ sell อ่ะต้องรอตัวเปิดแบบนี้ ถามว่าไอตัวเปิดเนี่ยมันเก่งขนาดไหนพี่ ตัวเปิดเนี่ยมันเก่งขนาดที่ว่าจากที่มันเคยขึ้นมาแรงๆเนี่ยตัวเปิดเนี่ย มันเก่งขนาดที่ว่าทำให้หลุดแนวรับชุดนี้ได้ ทำให้สร้างแนวต้านชุดนี้ขึ้นมาได้ นะครับและตอนเนี้ยนะครับ กราฟเนี่ยม้วนคืนกลับลงมาฝั่งนี้ได้ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าอีตัวเปิดเนี่ยของจริงพี่ๆมันจะดันกราฟลงต่อได้ในขณะที่บางคนเนี่ยพยายาม buy ขึ้นมา พี่ๆสังเกตอะไรไหมตรงเนี้ย มันจะมีแนวอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมซึ่ง ก็จะมีคนมาดัก buy มีคนมาดัก buy เบอร์นี้ซึ่งมันจะขึ้นไปนิดเดียวพี่ๆไหมมันขึ้นไปนิดเดียว แล้วสุดท้ายเนี่ยมันทุบลงต่อถามว่า ทำไมมันถึงทุบตรงนี้ลงได้เพราะตัวเปิดอยู่ฝั่งนี้พี่ๆตัวเปิดอยู่ฝั่งนี้เลยเพราะว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบไอ้พวกแบบว่า buy ยิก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 แล้วไม่ขึ้นหรือไม่ก็ sell ยิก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 แล้วไปลงแบบเนี้ย ไอ้นี่ครับผมของปลอมหมดเลยของจริงคือมันต้องทุบได้แบบนี้พี่ๆทุบทุบทุบเนี่ยตัวเปิดเนี่ยคือตัวนี้อีตัวเนี้ยคือตัวเปิดเพราะฉะนั้นครับผมพอเด้งกลับขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับ สมมติว่าเราจะ sell ใช่ไหม ตอนเนี้ยโครงสร้างของเราเนี่ยคือแบบนี้ใช่ไหมครับตอนเนี้ยทีนี้ครับผมพอโครงสร้างของเราเป็นแบบเนี้ย โอเคเนี่ยรู้แหละว่ามี supply แถวๆนี้แหละนะครับพอมันม้วนลงแบบเนี้ยเด้งกลับขึ้นมาแล้วค่อย sell ครับผมถ้าอีตัวเนี้ยคือตัวเปิดของจริงพี่ ถ้าตัวเนี้ยคือตัวเปิดของจริงอ่ะ อีแท่งนี้จะไม่แตกเลยครับผม มันจะไม่แหกเลยครับผมมันจะเด้งกลับขึ้นไปอะไรบ้าๆบอๆของมันอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ย มันจะ confirm ให้เราเอง นี่คือตัว confirm ผมว่าก็กูเนี่ยสั่ง sell ลงมาฝั่งเนี้ย คือถ้าไอตัวเนี้ยพี่ๆมันเป็นตัวเปิดของจริงอะ่ะพอกราฟเด้งกลับขึ้นไปครับผม คนพวกเนี้ยมันจะไล่ sell ลงมา ซึ่งไอ้พวกรับยังไงก็ไม่อยู่อยู่แล้ว ดังนั้นครับผมพอมันเปิดลงมาแบบเนี้ยคำถามคือเราเข้าเมื่อมันต่ำกว่า SMA แบบนี้ก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันจะเปลี่ยนไปอีกทางนึงใช่ไหมยอมไปเลยพี่ยอมเลยนะครับถ้ามันเปลี่ยนไปอีกทางนึงก็คือยอมไปเลย มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เสมอ ทีเนี้ยไอ้พวก confirmation ครับผู้ชมคุณผู้ชมจะใช้แบบ market structure ก็ได้ หรือว่าใช้ EMA ก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ครับผมที่ผมบอกว่าโอเค มันเลี้ยวแล้วนะไอตัวเปิดเนี่ยจากฝั่งขึ้นกลับมาเป็นฝั่งลงแล้วนะ ทีเนี้ยพอมันกลับมาลงใช่ไหมพี่พอมันกลับมาลงอ่ะรู้แหละว่าแถวเนี้ยมันมีแนวอะไรสักอย่างเนี่ย พอมันกลับลงมาแบบเนี้ยคำถามคือกราฟปัจจุบันอยู่ไหน กราฟปัจจุบันไม่ได้อยู่นี่ ไม่อยู่ demand กราฟปัจจุบันอยู่ตรงนี้ เราก็ไล่ไปดูทีละแท่งครับผม แต่ละแท่งเป็นยังไง สมมติว่ามันปิดได้แบบนี้ใช่ไหม time frame 1ชั่วโมงนะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการปิดแบบเนี้ยนะครับ เราก็ไปดูอีกครับผมว่าเฮ้ยใน 5 นาทีมันเป็นยังไงบ้าง มันกลับตัวหรือยัง ถ้าเกิดว่าตัวเปิดมาพี่ๆถ้าตัวเปิดกลับมาครับผมกราฟมันจะวิ่งทางเดิม มันจะทะลุอีเนี้ยได้หมดเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีแนวต้านอยู่ใช่ไหม ถ้ามันของจริงอ่ะ มันก็จะแบบดันขึ้นใช่ไหม ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไอ้ชุดเนี้ยเป็นของจริงครับพี่ๆมันก็จะย่ำแบบนี้ มันจะย่ำกลับลงมาใช่ไหม แล้วมันจะไม่หลุดตรงเนี้ย แล้วมันก็จะขึ้นกลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว confirmation ครับพี่ เวลาแบบมันชน supply ชนแนวต้าน ชนอะไรก็ตามแต่เนี่ย ยอมเข้าช้าหน่อย ไม่จำเป็นต้องเป็นปลายไส้ก็ได้ครับผมแบบใช้พวกhead and shoulder เอ้ยแบบนี้ หรือไม่ก็ QML อะไรก็ว่าไปครับผมเนี่ยย่อกลับมาเนี่ยค่อย buy แบบนี้ครับผมก็คือรอให้เกิด confirmation ก่อน แล้วค่อยเข้าก็ได้ ถ้าตกรถดีกว่าเรารับมีดได้แบบว่า รับมีดแล้วออเดอร์หายไปเลยอะประมาณนั้นอะคือผมอะแต่ก่อนเป็นประจำผมเพราะว่าจะได้แบบเท่ๆได้ปลายใส่ได้ก็ว่าไปครับผมสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าการเทรดแบบนั้นมันไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะครับคือการจะได้ปลายไส้อะมันต้องดูกราฟปัจจุบันว่าเป็นไงเช่น ชุดเนี้ยได้ปลายไส้แล้วดีดกลับขึ้นไปแบบนี้โอเคนะก็คือแบบเบรกขึ้นไปแล้วย่อกลับลงมาแบบนี้โอเค เพราะว่ามันมี confirmation นะครับไม่ใช่ว่ามันพุ่งขึ้นไปแล้วเราไปรับมีดเลยแบบนี้ครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าแถวเนี้ยเป็นของจริงมันจะไม่นั่นครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเบรกได้แสดงว่าอีตัวเปิดเนี่ยปัจจุบัน real time now เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยพยายามมองปัจจุบันครับผมว่ามันเลี้ยวหรือยัง มันมี confirmation หรือยัง มันมีสัญญาณกลับตัวยัง ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวแบบนี้นะครับ เราก็ buy แบบหน้ามึนๆได้เลยครับผมนะครับ ก็อยากแชร์ไว้ประมาณนี้ครับผมว่าเวลาที่มันแบบไหลย้อนกลับขึ้นมาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องปลายไส้ก็ได้ รอให้มันเลี้ยวสวยๆก็ได้ คุณผู้ชมใช้อะไรก็ได้ผมแบบว่าใช้ pattern กลับตัวได้หมดเลยอะไรก็ได้นะครับ ให้มันเลี้ยวก่อนใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เราก็จะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามึงเด้งขึ้นมาสิเดี๋ยวย่อ Fibo กูจะ buy ย่อ อันนี้กูจะ sell แบบนี้ครับผม สุดท้ายเนี่ยแหกหมดนะครับไอ้ที่แบบว่าคมๆเท่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย รอ confirmation ก่อนใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับผม เดินช้าหน่อยไม่เป็นไรขอแค่ได้กำไรก็พอฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์ที่ Day Trade ดีๆ Scalping ดีๆ มี spread สวยๆนะครับเทรดชนข่าวได้ครับผมตอนนี้ทางช่องนะครับในซีรีส์เทรดอย่างเต่านะ ผมใช้โบรกเกอร์ IUX นะครับเรื่องรางวัลมีครบครันครับผมใบอนุญาตมีครบถ้วนแล้วก็คะแนนนะครับจาก Trust Finance เนี่ยเต็ม 5 นะครับได้ 4.7 เลยนะครับเหตุผลที่ผมเลือกเพราะว่า 1 ครับผมทุกบัญชีต้องเป็น free swap นะครับคือผมต้องการถือข้ามคืนบ้าง การฝากเงินเนี่ยขั้นต่ำเพียง 10 ดอลลาร์แล้วก็ถอนเงินเนี่ยแค่ 3 ดอลลาร์เท่านั้นครับผม spread ต่ำมากเทรดชนข่าวได้และที่สำคัญครับผมเวลาที่กราฟมีความผันผวนแบบนี้นะครับการมี leverage สูงๆนะครับมันจะทำให้เราแบบเปิดออเดอร์ได้เยอะๆนะครับเรื่องของ spread ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ stop loss นะครับหรือว่า TP ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับ IUX เนี่ยเรียกว่ามีครบครันเลยนะครับยังไงก็ฝาก IUX ไว้ด้วยนะครับ